อย
สวัสดีครับฉลามดำรองแป๊ะสำนักบกครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
สองอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
โนบางทรายครับ
อ่า ที่พี่โหน่งที่เดิม
ครับผม
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเรามั่ง
มีชาติติปอยชาติแล้วก็ฉลามชน
กับพวกพี่เพื่อนในค่ายเยอะเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
สิบแปดครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบหกครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องครับ
วันนี้เราต้องมาเจอรุ่นพี่นะเพชรเอก
ครับผม ครับ
ไม่เคยต่อยกันมั้ง
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมต่อยพี่ก็ยัง
ใช่ สาแล้ว
เขามวยสไตล์
มวยฝีมือมีเตะขาทุกต้นครับ
วันนี้มาเจอรุ่นพี่วางเกมวางแผนไงดี
ครับ เราดูบนเวทีครับ
อ่า ล่าสุดต่อยไว้ที่
ใส่ที่โคราชครับ
โคราชนั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ช่างครับ
เวทเท่าไหร่
ร้อยเก้าครับ
ร้อยเก้าวันนี้ต่อยร้อย
สิบสามครับ
สิบสามใหญ่ไปไหม
โตครับ
อ๋อเราโตด้วยแล้วเมื่อกี้สอบหนักยัง
ใช่ครับก็จะต่อย สอบแล้วครับ
เป็นไงบ้าง
จุดสี่ครับ
จุดสี่เดี๋ยวยืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายไฟต์นี้
ใช่ เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะเอาค่ายเหมือนเดิม
พร้อมครับ
คุมมากี่กิโล
ห้าโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
หกสิบเจ็ดสิบครับ
คนจังหวัด
กัมพูชาครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพี่น้องชาวชลบุรีชาวกัมพูชาด้วยครับวันนี้ผมช่วยเต็มที่ครับ
อ่าวันนี้ต่อยช่องทูนะคู่รองด้วยอ่ะวันนี้ขอให้โชคดี
ครับผม ครับ ครับผมครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ